มาตรฐานที่ 3 มาตรฐานด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนเทศบาลวัดโคกสะท้อน จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทำการวิเคราะห์หลักสูตร โดยจัดทำบันทึกข้อตกลง พัฒนาคุณภาพการศึกษารายบุคคล ระหว่างครูผู้สอนกับหัวหน้ากลุ่มสาระ และหัวหน้ากลุ่มสาระกับรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษาตามลำดับ จัดการเรียนรู้ เน้นกระบวนการคิดและให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติจริง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ประเมินได้จากการตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ของทุกรายวิชา มีการนิเทศการสอนคิดเป็น100% ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ประชุมชี้แจงในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เอกสารเผยแพร่ความรู้ รวมถึงการอบรมพัฒนาครูให้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีโครงสร้างและองค์ประกอบครบตามที่สถานศึกษากำหนด ตามแบบวัดประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ และนำไปสู่การปฏิบัติจริงในห้องเรียน มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนออนไลน์ในยุคดิจิตัล ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงวิธีเรียนในรูปแบบเดิม เป็นการเรียนที่ใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าสำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ตรงตามวัตถุประสงค์ การใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีการใช้ Application for Education ทั้งในส่วนของ LINE Application Google Application และ Zoom เป็นต้น ใช้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนเทศบาลวัดโคกสะท้อน มีการติดตั้งกระดานอัจฉริยะในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีโครงการจะติดตั้งกระดานอัจฉริยะ และติดตั้งโทรทัศน์ในทุกห้องเรียน ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ครูผู้สอนมีการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนอย่างหลากหลาย สามารถดูได้จากทะเบียนสื่อและทะเบียนแหล่งการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูจัดสภาพความพร้อมที่จะดำเนินการเรียนการสอนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบครบทุกด้าน ทั้งการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การประเมินพฤติกรรมนักเรียน การประเมินความรู้ โดยการทำแบบทดสอบก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน โดยใช้แบบทดสอบ Google Form และนำผลการประเมินมาพัฒนาผู้เรียน คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน อีกทั้งยังมีการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการเรียน จัดการเรียนการสอน สร้างเครื่องมือวัดผลและประเมินผล ให้เหมาะสมกับเป้าหมายของการเรียนรู้ กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ การนิเทศชั้นเรียน และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ของครูทุกคน ทั้งนี้เป็นผลมาจากการรวมกลุ่มของครูในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และการวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับผู้เรียน นอกจากนั้นยังมีการนิเทศ กำกับติดตาม จากเพื่อนครูและฝ่ายบริหาร ส่งผลให้ครูมีการช่วยเหลือแบ่งปัน และสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ครูมีการเผยแพร่นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเองในการขอเลื่อนวิทยาฐานะ โดยโรงเรียนสนับสนุนช่องทางในการเผยแพร่นวัตกรรม ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน การเปิดโอกาสให้ครูนำนวัตกรรมไปเผยแพร่และสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ จุดเด่นของสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลวัดโคกสะท้อน มีความรู้ ความสามารถ และมีความตั้งใจในการคิดและวางแผน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผลิตสื่อการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สอดคล้อง และเหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนในยุคไทยแลนด์ 4.0 เพื่อมุ่งพัฒนาความรู้ ความสามารถของนักเรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ จุดที่ควรพัฒนา การส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการวิจัย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ แก่ผู้เรียนในรูปแบบการวิจัย และส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะทางภาษา แนวทางการพัฒนาคุณภาพเพื่อยกระดับให้สูงขึ้น พัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาในการจัดการเรียนการสอน เทียบเคียงมาตรฐานสากล โรงเรียนเทศบาลวัดโคกสะท้อน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ที่สนับสนุนการจัดการศึกษา จนประสบความสำเร็จในการพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพและมาตรฐาน มาณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ